สวัสดีครับวันนี้ร้าน M Biker Shop พระราม2นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการนำรถเข้าใหม่ของทางร้านมารีวิวนะครับ วันนี้ทางร้านเอาใจสายคลาสสิกนิดนึงนะครับกับเจ้า Honda CB 1100นะครับ เป็นรถสายเรโทรนะครับแต่เป็นรถผลิตใหม่นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี ผลิตปี 2014 นะครับ แต่เพิ่งจดทะเบียนเมื่อปี 65 นะครับ เป็นรถสีเดิมเครื่องเดิมโครงเดิมนะครับสีเดิมจากโรงงานนะครับ แต่งเดิมทั้งคันจากโรงงานนะครับ วินเทจต้องชอบใจสายนี้แน่นอนนะครับผม ไมล์น้อยนะครับเลขไมล์อยู่ที่500โลนะครับ เลขไมล์อยู่ที่569กิโลนะครับ เดิมทั้งคันนะครับ ดูจากคอท่อนะครับแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ดอกยางนะครับ ใครจะไปซื้อรถใหม่มาดูคันนี้ก่อนนะครับ ฝาเครื่องใสๆเลยนะครับ เราลองฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงนุ่มมาก นุ่มเงียบนะครับ โอเคนะครับ สนใจไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับ จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทางร้านมาให้บริการนะครับผม สวัสดีครับ